เส้นทางรถไฟชานเมืองสายสีแดงเข้มเป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาระบบรางที่สำคัญที่สุดของประเทศไทยในยุคปัจจุบัน และเป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดถึงการเปลี่ยนผ่านของกรุงเทพมหานคร และพื้นที่โดยรอบสู่ระบบคมนาคมที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพสูง เส้นทางนี้เชื่อมสถานีกลางบางซื่อไปจนถึงรังสิต โดยถูกออกแบบมาเพื่อลดปัญหาการจราจร ลดเวลาเดินทาง และสร้างตัวเลือกใหม่ที่เชื่อถือได้สำหรับผู้โดยสารจำนวนมากในแต่ละวัน รถไฟสายสีแดงเข้มไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน แต่เกิดจากการวางแผนการออกแบบวิศวกรรมและวิสัยทัศน์ที่ต้องการยกระดับระบบรางของไทยให้เทียบเท่าระดับสากล ทุกองค์ประกอบของโครงการนี้ไม่ว่าจะเป็นขบวนรถสถานีระบบสัญญาณ หรือโครงสร้างทางวิ่งล้วนถูกพัฒนาเพื่อรองรับอนาคตในระยะยาว เรื่องราวของรถไฟสายนี้เริ่มต้นที่สถานีกลางบางซื่อ ศูนย์กลางระบบรางที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สถานีนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นจุดเชื่อมต่อหลักของรถไฟทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นรถไฟทางไกลรถไฟชานเมืองรถไฟฟ้าในเมืองและในอนาคตยังรวมถึงรถไฟความเร็วสูงด้วย เส้นทางสายสีแดงเข้มใช้ทางวิ่งแบบยกระดับทั้งหมดเพื่อตัดปัญหาการตัดผ่านถนนซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้รถไฟไทยล่าช้ามาเป็นเวลานาน เมื่อยกระดับทางวิ่งรถไฟสามารถทำความเร็วได้สม่ำเสมอ ลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุและยังช่วยให้การเดินรถมีความตรงต่อเวลาอย่างมาก การออกแบบเช่นนี้ทำให้เส้นทางมีความปลอดภัยและเสถียรสูงขึ้น มอบประสบการณ์การเดินทางที่นุ่มนวลและสะดวกสบายแก่ผู้โดยสาร สถานีต่างๆ บนเส้นทางสายสีแดงเข้มถูกออกแบบอย่างทันสมัยและรองรับผู้โดยสารจำนวนมากได้เป็นอย่างดี ภายในสถานีมีลิฟต์บันไดเลื่อนพื้นที่กว้างขวางและระบบประตูอัตโนมัติรวมถึงป้ายดิจิทัลที่แสดงข้อมูลแบบเรียลไทม์ สถานีหลายแห่งเช่นจตุจักรหลักสี่และดอนเมืองถือเป็นจุดเชื่อมต่อสำคัญกับระบบขนส่งอื่น ทั้งรถเมล์ถนนหลักและโดยเฉพาะสถานีดอนเมืองที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเพราะเชื่อมต่อสนามบินดอนเมืองโดยตรงทำให้ผู้โดยสารสามารถเดินทางเข้าเมืองจากสนามบินได้อย่างรวดเร็ว ไม่ต้องเผชิญปัญหารถติดยาวบนถนนวิภาวดีรังสิต จึงเป็นประโยชน์อย่างมากทั้งกับคนไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาติ ขบวนรถไฟสายสีแดงเข้มเป็นรถไฟฟ้าชานเมืองแบบ EMU Electric Multiple Unit ซึ่งหมายถึงทุกตู้มีระบบขับเคลื่อนในตัว ทำให้สามารถเร่งและเบรกได้รวดเร็ว เหมาะกับการจอดออกตามสถานีถี่ๆภายในขบวนรถมีที่นั่งสบายพื้นที่ยืนกว้างระบบราวจับแอร์เย็นสบายและระบบสื่อสารฉุกเฉินนอกจากนี้ยังมีหน้าต่างบานใหญ่ที่ให้แสงธรรมชาติและวิวเมืองที่ชัดเจน โครงสร้างตัวรถและระบบภายในยังถูกออกแบบให้ประหยัดพลังงาน ลดการใช้อุปกรณ์สิ้นเปลืองและเพิ่มประสิทธิภาพในการเดินรถ ขบวนรถยังใช้ระบบควบคุมอัตโนมัติที่ช่วยรักษาความเร็ว ความปลอดภัยและระยะห่างระหว่างขบวนรถได้อย่างแม่นยำ ในด้านผลกระทบต่อเมืองรถไฟสายสีแดงเข้มมีบทบาทสำคัญในการลดปัญหาการจราจรที่เป็นปัญหาเรื้อรังของกรุงเทพมหานคร มาอย่างยาวนานโดยเฉพาะในช่วงเวลาเร่งด่วนผู้โดยสารจำนวนมากสามารถเปลี่ยนมาใช้รถไฟแทนรถยนต์ รถเมล์หรือรถตู้ซึ่งช่วยลดจำนวนรถบนถนนการลดปริมาณรถไม่เพียงลดความแออัด แต่ยังช่วยลดมลพิษทางอากาศเสียงรบกวนและการใช้พลังงานเชื้อเพลิงอีกด้วย รถไฟฟ้าที่ใช้พลังงานไฟฟ้าปลอดไอเสียจึงเป็นตัวเลือกที่ดีต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพประชาชน นอกจากนี้รัฐบาลยังคาดหวังว่ารถไฟสายนี้จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คน โดยให้พวกเขาเดินทางได้ตรงเวลา ประหยัดเวลาและลดความเครียดจากรถติด จุดเด่นอีกอย่างของโครงการนี้คือแผนการขยายเส้นทางในอนาคต สายสีแดงเข้มที่เปิดให้บริการในปัจจุบันเป็นเพียงระยะแรก เมื่อแล้วเสร็จทั้งหมดระบบรถไฟชานเมืองจะครอบคลุมพื้นที่กว้างไกลทั้งกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลและยังเชื่อมต่อกับสายสีแดงอ่อน รวมถึงรถไฟความเร็วสูงในอนาคตวิสัยทัศน์นี้มุ่งสร้างเครือข่ายคมนาคมที่ครบวงจร ซึ่งผสานรถไฟฟ้าใต้ดินรถไฟฟ้ายกระดับรถเมล์และระบบขนส่งอื่นเข้าด้วยกันอย่างไร้รอยต่อ เพื่อให้ผู้คนเดินทางได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการไปทำงานเรียนเดินทางท่องเที่ยวหรือเดินทางระหว่างจังหวัด ประสบการณ์การโดยสารรถไฟสายสีแดงเข้มนั้นแตกต่างจากการนั่งรถไฟไทยรุ่นเดิมอย่างสิ้นเชิง การเดินทางราบรื่นเงียบกว่าและเร็วกว่าด้วยความเร็วปกติที่ประมาณ 120 กิโลเมตร ชั่วโมง และไม่มีปัญหาทางตัดผ่านถนนทำให้ผู้โดยสารรู้สึกมั่นคงตลอดเส้นทาง เวลาในการรอขบวนรถก็สั้นลงเพราะระบบสัญญาณที่แม่นยำและการจัดตารางเดินรถที่พัฒนาอย่างดี ผู้โดยสารสามารถคาดการณ์เวลาเดินทางได้ง่ายขึ้น เช่นคนที่อยู่แถวรังสิตสามารถเดินทางเข้าเมืองได้เร็วขึ้นมาก ไม่ว่าจะไปทำงานหรือไปสนามบินดอนเมืองก็สะดวกขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า ด้านเทคโนโลยีรถไฟสายสีแดงเข้มยังผสานระบบอัจฉริยะไว้หลายอย่าง เช่นการใช้บัตรแตะเข้าออกระบบแสดงเวลาขบวนรถโดยสารแบบเรียลไทม์และระบบควบคุมอัตโนมัติที่ช่วยให้การเดินรถมีความปลอดภัยสูงสุด ป้ายภายในสถานีและข้อมูลบนจอทำให้ผู้โดยสารติดตามตารางเวลาได้อย่างชัดเจน ในอนาคตยังมีการพัฒนาเพื่อรองรับการใช้จ่ายด้วยมือถือและกระเป๋าเงินดิจิทัลอีกด้วย ในเรื่องความปลอดภัยระบบทางยกระดับช่วยลดโอกาสเกิดอุบัติเหตุจากทางตัดระดับพื้นดินซึ่งเป็นปัญหามานานของรถไฟไทย ภายในสถานีมีระบบรักษาความปลอดภัย กล้องวงจรปิดและเจ้าหน้าที่ประจำพื้นที่ประตูป้องกันตกชานชาลาบางสถานียิ่งช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้ผู้โดยสาร โดยรวมแล้วระบบนี้ถูกออกแบบให้คนทั่วไปใช้งานได้อย่างมั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนคนทำงานหรือผู้โดยสารที่เดินทางคนเดียว โครงการสายสีแดงเข้มยังมีบทบาทในการพัฒนาเมืองและชุมชนตามแนวเส้นทาง เมื่อการเดินทางสะดวกขึ้นพื้นที่รอบสถานีมีแนวโน้มเติบโตอย่างรวดเร็ว ทั้งด้านที่อยู่อาศัยการค้าและการบริการชุมชนส่งผลให้เศรษฐกิจท้องถิ่นขยายตัว และเกิดโอกาสใหม่ๆให้กับประชาชนในพื้นที่การลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์โครงการค้าปลีกและบริการต่างๆเพิ่มสูงขึ้นในหลายเขตซึ่งทำให้เส้นทางสายนี้ไม่เพียงเป็นแค่ระบบขนส่ง แต่เป็นจุดเริ่มต้นขององค์การเปลี่ยนแปลงด้านผังเมืองในระยะยาว สุดท้ายแล้วสายสีแดงเข้มคือสัญลักษณ์ของยุคใหม่ของระบบรางไทย เป็นก้าวสำคัญที่สะท้อนความตั้งใจในการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ระบบรถไฟที่สะดวกรวดเร็วมั่นคงและปลอดภัยทำให้ผู้โดยสารสามารถเดินทางได้อย่างสบายใจ ลดเวลาเดินทางและสร้างความมั่นใจต่อระบบขนส่งสาธารณะของประเทศ เมื่อระบบนี้ขยายตัวต่อไปในอนาคต มันจะยิ่งเพิ่มศักยภาพของกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลเชื่อมโยงผู้คนธุรกิจและโอกาสเข้าด้วยกันอย่างแข็งแกร่ง รถไฟสายสีแดงเข้มจึงเป็นทั้งการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าที่จะผลักดันประเทศไทยไปสู่อนาคตที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้น